ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเชิญประจำได้เลยครับ
เรามีประชาชนทั่วไปนะครับเข้ามาซื้อประกันภัยโควิดกับเรานะครับผ่านระบบ Digital Insurance นี่นะครับถึงสองล้านห้าแสนกรมธรรม์
โอ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ครับการยอมรับหรือการที่ประชาชนเปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวเองนะ
้ ครับ
มาใช้ระบบไซเบอร์นะครับมาใช้การซื้อขายผ่านออนไลน์นั้นนะกลายเป็นวิถีใหม่ของชีวิตนะครับและสิ่งที่เราได้มองเห็นอยู่ตลอดเวลานะครับว่าหลายๆครั้งหลายๆคราวจะมีหน้าข่าวปรากฏว่าเราซื้อของแล้วได้ของมาไม่ตรงปกบ้าง
ครับ ครับผม
ซื้อของมาแล้วปรากฏว่าของที่ว่านั้นนะไม่ได้รับการส่งมอบ
อ่า
นะครับหรือแม้กระทั่งว่าซื้อไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ สักพักหนึ่ง เงินในบัญชีเราสูญหายไป
ครับ
อะไรทำนองนี้เป็นต้นก็เป็นความเสี่ยงของ ประชาชน
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นความเสี่ยงที่ณปัจจุบันนี้ นอกจากจะต้องป้องกันตัวเองที่จะหาทางที่จะไม่ให้โดนเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าอาชญากรและอาชญากรรมนั้นเนี่ยครับก็มีความพยายามอย่างหลากหลายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงคิดค้นผลิตภัณฑ์การประกันภัย
ครับ ครับ
Personal Cyber ขึ้นมาเพื่อเป็นทางออกให้กับประชาชน
ครับ
อย่างน้อยสุดก็เป็นการบรรเทาความสูญเสียหรือความเสียหายให้กับประชาชนโดยทั่วไปครับ
อืม
ในกรมธรรม์ประกันภัยไซเบอร์เนี่ยครับที่เรามีอยู่เนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะ Personal Cyber อย่างเดียวเรามีกรมธรรม์ประกันภัยที่เป็นลักษณะของ Cyber Insurance นี่นะครับสำหรับองค์กรขนาดใหญ่สำหรับบริษัททั่วไปสำหรับพวกกลุ่ม เอส เอ็ม อี
ครับ
และตอนนี้เราเข้ามาถึงในเรื่องของ Personal Cyber นะครับ สำหรับชุดแรกที่เราออกมานี้นะครับเรามุ่งความคุ้มครองไปที่ในเรื่องของการสั่งซื้อหรือการซื้อสินค้า นะครับ ผ่านทางไซเบอร์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นความคุ้มครองก็จะอยู่ในสองกลุ่มกลุ่มแรกเลยก็คือว่าเราซื้อสินค้าแล้วเราไม่ได้สินค้าหรือได้สินค้าไม่ตรงปกหรือไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของการสั่งซื้อ
อ๋อ ครับ
พูดง่ายๆก็คือว่าถูกฉ้อโกง นะครับ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับกรมธรรม์ประกันภัยนี้ก็จะให้ความคุ้มครอง
ครับ
หรือแม้กระทั่งว่า ข้อมูลของเราทางด้านการเงินที่เราใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะซื้อสินค้าทางออนไลน์นะครับถูกแฮ็กไป
อ๋อ
เงินเราสูญหายไปก็จะได้รับความคุ้มครองนะครับ
ครับ
เราก็จะมีหลากหลายความคุ้มครองนะครับทั้งสองอย่างนี้นะครับผมยกตัวอย่างเช่นกรมธรรม์ฉบับที่เรามีที่เรียกว่าประหยัดและก็ย่อมเยาที่สุดสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
ครับ อ๋อ
ก็ให้ความคุ้มครองถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
นะครับในกรณีที่ว่าเงินเราถูก โกงไป
ครับ
นะครับมีใครเข้าไปแฮ็กแล้วก็ขโมยเงินเราไปจาก ระบบบัตรมือถือเลยของเราก็ตามแต่
ครับ
หรือว่าสินค้าที่ไปซื้อมาแล้วไม่ได้มาไม่ตรงปกนะครับ
อ๋อ ครับ
นะครับก็ชดใช้ตามมูลค่าของสินค้าที่ซื้อไปนะครับในในในวงเงินไม่เกิน
ครับผม
ห้าพัน บาทเพราะฉะนั้นในความคุ้มครองอันที่หนึ่งหรือว่า
ครับผม
กรมธรรม์ประเภทที่หนึ่งนั้นเนี่ยนะครับก็ ส องร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองคุ้มครอง
ครับ
ห้าพัน หรือ หมื่นห้าพัน
โอ้โห
นะครับ แล้วก็อันที่สองก็จะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาท
ครับ
นะครับ อันนี้คุ้มครองมากขึ้นมาอีก
ครับ
นะครับ หมื่นห้าพัน บาทกับ ห้าพัน บาท
ครับ
เหมือนกันนะครับ ถ้าสินค้าก็คือคุ้มครอง หมื่นห้าพัน บาท ถ้าในกรณีที่ถูกแฮ็กเงิน หรือว่าการสูญเสียของเงิน ห้าหมื่น บาท
ครับ
นะครับ อันที่สามนะครับ อันนี้คุ้มครองเรียกว่าอลังการไปเลย
ครับผม
นะครับ ก็คือว่าเป็น สามหมื่น บาทกับ หนึ่งแสน บาท
โอ้โห
นะครับ เบี้ยประกันภัยก็เพียง แปดร้อยห้าสิบ บาท
ครับ
และที่ว่า แปดร้อยห้าสิบ บาทนี่ไม่ได้หมายความว่าเราซื้อสินค้าหนึ่งครั้ง ซื้อประกันภัยหนึ่งครั้งไม่ใช่
ครับ
อันนี้หมายถึงคุ้มครองหนึ่งปีเพราะความเสี่ยงของเรานั้นคุ้มครองเราทั้งปีเลย
นี่ครับ ครับผม
นะครับ ในปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เจ็ดร้อยแปดสิบแปด ล้านครั้ง
โอ้โห
นะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งจริงๆนี่หมายถึงทั้งโลกนะครับไม่ใช่ในประเทศไทยนะครับ
ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครับไอ้ cyber crime เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าการซื้อขายกันในทางไซเบอร์นั้นนะครับ
ครับ
ผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยมันไม่เคยเห็นหน้ากัน เราไม่เคยได้มีโอกาสจับต้องสินค้า เราไม่อาจจะไม่รู้จักเขามาก่อนเพราะโอกาสที่จะถูกฉ้อฉลเนี่ยมันก็เป็นไปได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องป้องกันตัวเราเองก่อนนะครับ คือระมัดระวังว่าไปซื้อผ่านเว็บไซต์ไหนที่มันน่าเชื่อถือ ในขณะเดียวกันก็มีกรมธรรม์ประกันภัย Personal Cyber ป้องกันไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ เหมือนกับล็อกสองชั้นครับผ่านทางแค่บนฝ่ามือเราก็สามารถจะซื้อได้นะครับ หรือไม่ก็ติดต่อไปที่
ครับ
หนึ่งเจ็ดสามหก นะครับ หรือว่าถ้าอยากจะแวะไปเยี่ยมชมสาขาบริษัททิพยประกันภัยนะครับได้ทั่วประเทศเลยครับครับเรามีแอปพลิเคชันที่เป็นแอปพลิเคชันใน TIP Insure ก็สามารถเคลมได้นะครับและเราก็มี
ครับ
Tip Flash Claim นะครับก็สามารถเข้าไปใช้สิทธิ์เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนแต่จะให้สะดวกที่สุดนะครับโทรไป
ครับ
หนึ่งเจ็ดสามหก นะครับ
ครับ
แจ้งว่าเราต้องการจะใช้สิทธิ์เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนะครับก็จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีครับ